小白兔和大灰狼 กระต่ายขาวตัวน้อยกับหมาป่าตัวโต 一天天气很好，小白兔在草地上做游戏。突然，一只凶恶的大灰狼向它跑来。อยู่มาวันหนึ่งอากาศดีมาก กระต่ายน้อยสีขาวกำลังเล่นอยู่บนพื้นหญ้า ทันใดนั้นหมาป่าตัวร้ายก็วิ่งเข้าไปหามัน 小白兔像风一样，小白兔就踩着鳄鱼往前跑，把睡着的鳄鱼吵醒了。กระต่ายขาวตัวน้อยเร็วเหมือนสายลม กระต่ายขาวตัวน้อยเหยียบจระเข้แล้ววิ่งไปข้างหน้า ปลุกจระเข้ที่หลับใหลให้ตื่นขึ้น 鳄鱼被吵醒后，没看见小白兔，就在大灰狼脚上咬了一口。หลังจากที่จระเข้ตื่นขึ้น เขาไม่ได้เห็นกระต่ายสีขาวตัวน้อย ดังนั้นเขาจึงกัดที่เท้าของหมาป่าร้ายตัวใหญ่ 小白兔到了农农田里，田里面有农民伯伯放的老鼠夹子。小白兔机灵地跳了过去。เมื่อกระต่ายน้อยสีขาวมาถึงไร่ ลุงชาวนาวางกับดักหนูไว้ในทุ่ง และกระต่ายขาวตัวน้อยก็กระโดดข้ามไปอย่างชาญฉลาด 可大灰狼不知道，被接住了大尾巴，痛得哇哇叫。แต่หมาป่าตัวร้ายไม่รู้ตัว หางขนาดใหญ่ถูกกับดักหนู และกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด 从此以后，大灰狼再也不敢追小白兔了。ตั้งแต่นั้นมา หมาป่าตัวร้ายตัวใหญ่ก็ไม่กล้าไล่ตามกระต่ายน้อยสีขาวอีกต่อไป ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ